เอ่อตอนนี้แมวอะย้ายมาอยู่นครนายกแล้ว แต่โรงเรือนข้างหลังนี่ไม่ใช่นะคะ ของแมวแมวยังจะอยู่ในช่วงที่ว่ากำลังจะสร้างโรงเรือนอยู่เลยค่ะ แต่ว่าต้นไม้ข้างหน้าเนี่ยเป็นต้นไม้ของแมวเองค่ะ ก็คือต้นไม้ก็ยังไม่ได้ย้ายมา ต้นไม้ที่เห็นเนี่ยเป็นต้นไม้น้อยๆที่ ไม่สบายก็เลยต้องพามาหาเอ่อน้องที่รู้จักกันอยู่แล้วที่นครนายกนะคะ ก็คือน้องเอก แล้วก็โรงเรือนข้างหลังเนี่ยก็คือของน้องเอกค่ะโรงเรือนข้างหลังนี่คือของเอก
จริงทำกับพี่อีกคนหนึ่งครับ ก็คือทำในนามของ Cactus Cafe Thailand
Cactus Cafe Thailand ค่ะ
ครับ
Cactus Cafe Thailand เนี่ยทำให้แมวมีความรู้เป็นที่แรกที่แมวอ่ะไปเรียนเวิร์กช็อปอะค่ะไปเวิร์กช็อปเพื่อจะรู้เรื่องวิธีปลูกแล้วก็วิธีรักษา ซึ่งน้องเอกนี่แหละเป็นคนสอนเองกับโค้ชลัชชี่นะคะ
ครับ
น้องเอกเลี้ยงแคคตัสมานานหรือยังคะ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ประมาณจนถึงตอนนี้ประมาณ ห้า ปีครับ แต่เพิ่งมาเริ่มจริงจังเนี่ยได้ประมาณสัก สาม ปีครับ
สามปีมีโรงเรือนใหญ่โตต้นไม้เพียบขนาดนี้เลย
ครับ ครับ
<laughs> ความจริงก็เริ่มไม่ใกล้แมวนะ แต่ว่าเขาไปไกลมากเลยอะแมวยังโรงเรือนสองคูณสามอยู่ของเขาคือหกคูณสิบสองกับหกคูณสิบห้า
สิบห้า
แล้วก็มีโรงเรือนเล็ก
แล้วก็มีหกคูณสิบ แล้วก็มีโรงเรือนเล็ก สามคูณสิบสอง
โอ้โห เอกทำไมถึงมาเล่นแคคตัสล่ะ
เข้ามาเพราะ Cactus Cafe Thailand เหมือนกัน
อ๋อ
เดิมก็คือผมรู้จัก กับโค้ชลัชชีนะครับ
ค่ะ
คือเป็นพี่ที่ทำงานเคยทำงานที่เดียวกันมาก่อน
ค่ะ
ก็ตอนนั้นก็คือรู้จักกันก็คือเตะฟุตบอลด้วยกันก็เลยรู้จักกัน
ค่ะ
เสร็จแล้วผมก็ออกจากที่นั่นมา แต่ก็ยังได้เจอกันบ้าง ช่วงนั้นก็เหมือนกับว่า
อืม
เขาพี่เขาเริ่มจัดคอร์สคอร์สแรกๆเลยครับ
ค่ะ
เขาก็เหมือนหา staff เข้าไปช่วย
อืม
เพราะว่าจำนวน นักเรียนที่เข้ามาเรียนเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นคนสนใจเยอะขึ้น
อืมค่ะ
เขาก็เลยมาชวน เอก ลองไปดูไหม ไปทำอะไรบ้างพี่ เฮ้ย เดี๋ยวก็รู้ ผมก็เลย <laughs> นั่นแหละครับ ด้วยความอยากรู้ครับ ก็เลยไปดู ก็เข้าเป็น staff ก่อนเริ่มแรกนะครับ ตัวเองอ่ะรู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าสนใจ
อืม
คือผมไม่ได้สนใจเกี่ยวกับการขายเลยนะตอนแรก ผมแค่สนใจว่า เฮ้ย มันแปลก มันสวยดีนะแคคตัสอ่ะ
อืม
แล้วมันมีอะไรบ้าง มีสายพันธุ์อะไรบ้าง
อืม
มันต้องเลี้ยงปลูกเลี้ยงยังไง
ค่ะ
ก็เลยศึกษาด้วยตัวเองครับ แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากจากโค้ชรัชชีนี่แหละครับ
อืม
เก็บความเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์มาเรื่อยจนถึงตอนนี้ครับ
อืม คือจากคนที่ไม่รู้เนี่ยเผื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะใช่ป่ะจากที่ไม่รู้เนอะศูนย์เลยเนอะ
ครับ ไม่รู้เลยครับ
เออกลายมาเป็นคนที่เอ่อปลูกแล้วก็กลายมาเป็นเพาะขยายพันธุ์
ครับ
จนกระทั่งกลายมาเป็นคนที่สอนคนอื่นได้อะคิดดูสิ แล้วก็จนมีโรงเรือนใหญ่โตอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ในแง่ของรายได้ล่ะคือเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้คือประกอบอาชีพเป็น
ก็ออกมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวแล้วครับ
นี่เกษตรกรชอบคำนี้มากเกษตรกรแล้วสามารถที่จะอยู่ได้ไหม
<laughs> อยู่ได้ครับ
อยู่ได้ดีเลยไหมคะ
อยู่ได้ ก็ช่วงก่อนหน้านี้ครับ ที่ตลาดมันค่อนข้างค่อนข้างดี ก็ช่วงนั้นอ่ะดีเลยเหมือนได้โบนัส ทุกเดือน แต่ช่วงนี้ก็ก็เบาลงนะครับตามสภาพเศรษฐกิจแล้วก็ตามเขาเรียกนะ product cycle product life cycle นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็จะวนกลับมาเองครับเพราะฉะนั้น่
ใช
ก็ถ้าเราชอบแล้วมันยังพอเลี้ยงตัวเองได้ก็ต่อไปครับ
ช่วงโควิดที่ผ่านมาเป็นไงคะ
ก็ช่วงแรกๆช่วงโควิดรอบแรกๆครับก็ค่อนข้างดีเลยครับ
อืม
ถือว่าถือว่าดีกว่าก่อนที่จะมีโควิดอีก
เออจริง
<chuckles>
คือพวกสวนนี่เรียกว่าขายกันหมดโต๊ะหมดโต๊ะอ่ะ
ครับก็
ตอนนั้นพี่ยังอยากจะผันมาขายเลย
ครับ
ค่ะ แล้วยังไงคะ
แล้วก็แต่มามามารอบหลังก็ก็ก็เบาลงครับก็แต่ก็ถือว่ายังยังได้อยู่ครับ
พอโควิดสองโควิดสาม อืมอืม
ไม่ถึงกับ แย่มาก
ค่ะ
ครับ
แอบถามนิดนึง คือการที่เป็นเกษตรกรเลี้ยงแคคตัสเนี่ยนะ ทำให้รายได้ดีกว่าตอนงานทำงานประจำไหม
สำหรับตัวผมนะครับ
อืม
ดีกว่าครับเฉพาะถ้านับเป็นตัวเงินนะครับก็พอๆกันไม่ต่างกันมาก
อืม
แต่ที่ผมได้กลับมาคือผมได้เวลากลับมา
อืม
ที่ผมตัดสินใจออกมาทำเต็มตัวเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือผมมีลูกพอดี
ค่ะ
ครับแล้วก็เห็นว่าโหถ้าเราไม่มีเวลาให้ลูกอ่ะลูกจะโตมาเหมือนขาดความอบอุ่นหรือเปล่า
ค่ะ
ประกอบกับเราทำตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยทำมา สามสี่ ปีแล้วอ่ะมันก็พอที่เราจะจะต่อยอดแบบจริงจังได้แล้วก็เลยตัดสินใจออกมาตัวเงินอ่ะคือขึ้นอยู่กับตัวเองเลยครับขึ้นอยู่กับความขยันขยันขยายขยันพัฒนาสายพันธุ์
อืม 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 ค่ะ
แล้วก็หาช่องทางต่างๆในการจำหน่ายตัวเงินมันขึ้นอยู่กับความสามารถตรงนี้มากกว่าครับ
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดสำหรับผมเนี่ยทำปัจจุบันเนี่ยครับก็อยู่ได้อยู่ได้ไม่เดือดร้อนแต่ได้เวลากลับมา
ดีมากเลยอะ ฟังแล้วก็แบบเออดีมาก เอกเอกมีคำแนะนำอะไรไหมคือคือเอกเนี่ยอยู่ในจังหวัดนครนายกเนอะพี่ก็เชื่อว่ามีอีกหลายๆคนที่เขามีเรียกว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ใกล้เคียงแบบนี้เนอะ
ครับ ครับ
แล้วก็อยากจะทำที่ไม่ต้องสเกลใหญ่แบบกระท่อมลุงจรหรือคุณเดียวเงี้ย
ครับ
เอกมีคำแนะนำไหมเพื่อจะได้เป็นแนวทางให้กับคนในวัยหนุ่มอย่างเราอยู่ในภาพแวดล้อมแบบนี้
ก็ถ้าเป็นผมนะ
อืม
ผมก็จะแนะนำให้ทุกคนเริ่มทำจากอะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบอะครับ
อืม
เพราะว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่เราชอบสักวันหนึ่งอะครับมันจะมีช่องทางที่เราจะสามารถอ่าสร้างรายได้จากตรงนั้นเองอะครับ
อืม
อ่าขอให้ยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองชอบ
อืม
หาสิ่งที่ตัวเองชอบให้เจอแล้วก็ยืนหยัดทำมันจนเรา ชำนาญจนเราเป็น expert ในด้านนั้นนะครับ
อืมค่ะ
มันก็จะสามารถสร้างเป็นอาชีพให้เราได้
อืมค่ะเป็นอาชีพแล้วก็เป็นความสุขให้เราได้เนอะแล้วก็อย่างที่เอกบอกก็ได้มีเวลาให้อยู่กับครอบครัวซึ่งดีมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ ครับ
ดีดีดีมากเลยค่ะโอ้โห น้องเอกนี่เยอะกว่าที่พี่มาคราวก่อนอีกนะเนี่ยคือแบบเยอะมากนี่คือแบบ
ใช่ครับ
นี่เป็นอะไรคะนี่ฝั่งนี้เป็น แอสโตร
Astro ครับ ส่วนใหญ่จะเป็น Astrophytum ครับ เพราะว่าชอบเป็นการส่วนตัว
อืม เหมือนกัน
ก็เลยขยายไว้เยอะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีดิสโก้เนาะ
ครับ มี Disco Cactus มี
ค่ะ
Mammillaria มี Gymnocalycium ครับ
อ๋อโอเคหลอดหลอดนั่นคืออะไรคะ
ครับ อ๋อ มันเสียทรงครับ ผมเอามาปรับทรงมันแล้วก็ ค้ำมันไว้
อ๋อ นี่นี่เป็นวิธีการของคนที่เป็นแบบว่าผู้เชี่ยวชาญ ฝั่งฝั่งนี้อะคะ
<laughs> ฝั่งนี้ก็จะมีหลากหลายเลยครับ Ariocarpus มี
ค่ะ
Coryphantha ครับ
ค่ะ
มีทั้ง แอล บี ลูกผสม มีฮาโน
อืม
วี ซี ไอ ก็มี แอลบี
ค่ะ
แท้ก็มีครับ
ค่ะ แอล วี แท้ก็มีนะ อันนี้ก็เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นดูกว้างๆไปนะ มีช้างไร้หนามนะคะ
ครับ
ช้างไร้หนามด้วย อันนี้ช้างไร้หนามที่เป็นของ
ของโค้ชใช่
โค้ดลัชชี่ อันนี้เป็นโรงเรือนที่หนึ่งเนาะ แล้วก็ยังมีโรงเรือนอีก
ครับ
คุณเอกพาไปเลย
ใช่เชิญเลยครับ
โรงเรือนอันนี้ยังไงคะ พิเศษกว่าโรงเรือนนั้นยังไงคะ
ตรงนี้จะเก็บเป็นแม่พันธุ์ครับ แม่พันธุ์
อืม เอกเดินฝั่งนู้นเลย
ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับ
ก็จะเห็นว่ามีต้นขนาดไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลย
ใช่
นะคะ เอ่อ อะไรนะ เมโลแคคตัส
เมโลแคคตัสครับ
อืมเมโลเต็มเลยแล้วอะไรอีกคะ
มี โคลิแฟนท่าครับ
โคลิฟันท่า
โคลิแฟนท่าแมม
แมมนกฮูก
นกฮูกโพรโมซาอันนี้ชูแมน ชูแมนีไอ
เออ ค่ะ
ครับโพรโมซา
กำลังออกดอกกันสีชมพูสวยเลยค่ะ
ใช่ครับ
อุ้ยนี่สวยจังเลยอ่ะ
เมโลแคคตัสลาเมลิไอ
ค่ะ
จุดเด่นคือหนาม หนามเป็นสีแดง ปลายหนามสีแดงสวยครับ
อืม ค่ะ สวยสวยสวย อันนี้สวยเลยค่ะ แล้วก็อันนี้
ลิวเทนเบอร์เกียครับ
อืม
เคยได้ยินชื่อไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
<laughs> เป็นไม้ที่ จริงๆเป็นไม้ที่ นิยมมาในเมื่อก่อนนะครับ ค่อนข้างนิยม แต่ช่วงหลังๆไม่รู้มันหายไปจากตลาดได้ยังไง
ค่ะ
ครับ
แล้วทำไมน้องเอกถึงเลี้ยงไว้คะ
ชอบครับ
ชอบ
แล้วก็อย่างหนึ่งคือสายพันธุ์นี้มันสามารถทำลูกผสมข้ามสายพันธุ์ได้ ผสมกับพวกเฟโลแคคตัสได้ผสมกับ
ค่ะ
Astrophytum ได้
อ๋อ ผสมกับแอสโตได้ด้วย เพราะมันเหมือนคาปูสเหมือนกันเนาะ
ใช่ ก็คล้ายๆครับ แต่คือลักษณะดอกเลยครับ ลักษณะดอกคล้ายกันมากเลย
ค่ะ
ยูสเทนเบอร์เกีย
ค่ะ สวยๆ อันนี้ต้นนี้แปลกประหลาดดีค่ะ
อ๋อ ตัวนี้เป็น Echinopsis ครับ
อิชินอบที่เป็นแบบว่ามอนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
เขาเรียกกันอ่ะช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
Echinopsis ช็อกโกแลต
อืม มีสามต้นสวยทั้งสามต้นเลยอ่ะ พี่นันน่าจะชอบนะ พี่นันชอบต้นแปลกๆ ค่ะ โอเค แล้วนี่ก็เป็นฝั่งนี้ อันนี้มียิมโนด่าง โหใช้หินสีดำด้วยอ่ะสวยอ่ะ
อ่า ครับ
เป็นไอเดียนะสำหรับคนที่เลี้ยงยิมโนด่าง
ใช่ครับ เพราะว่าการปลูกต้นไม้มันเหมือนงานศิลปะอย่างหนึ่งอะครับการใส่หินสีดำก็คือเหมือนเราทำ background ให้ให้ต้นไม้มันดูเด่นขึ้นมา
จริง นี่ไง คือสีเด้งออกมาเลยนะ
ครับ
พี่จะลอก
ได้ครับยินดีครับ
<laughs> พี่จะใส่หินสีดำบ้างค่ะ นี่ไง อ๋อ เต็มเลยนี่ทั้งกระถางเลยเนาะ
ครับ
ก็มีนะคะ มีด่างหลายต้นเลยค่ะ นี่นี่แอสโต
ครับมาริโอสติกมาครับ
โอ้ มาริโอสติกมาเนาะ ออกดอกด้วยอ่ะ ผสมไหมนี่ผสม
จริงๆต้องมาผสมแล้วล่ะครับ
อ้าว แล้วพี่มาไง เขาเลยอดเลย <laughs>
จริง ไม่เป็นไรครับ
เออเออ แม้กระทั่งต้นเขียวที่ไม่ด่างเนาะ ใส่หินดำยังสวยขึ้นมาเลยนะ
ครับ อันนี้เป็นไม้ที่ทาง Cactus Cafe ทางพี่รัฐนะครับตั้งใจอยากจะผลิตออกมาให้ได้จำนวนเยอะๆนะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรเขียวเอกลักษณ์
อืม เขียวเอกลักษณ์
อ่าเขียวไม่ด่างก็จริงแต่ อ่ารูปทรงไม่ซ้ำใครมีลักษณะ เด่นเฉพาะตัว
เอาที่เป็นแบบภูมิใจนำเหนอที่แบบชอบ
บึกบึน นี่ไง บึกบึน
โอ
นี่
้
บึกบึน
เขียวก็จริงนะ แต่เขาสวย
ใช่ครับ เนี่ยครับจุดเด่นคือตัวบ้างครับลึกเข้าไปเลย
อืม ใช่จริง
แล้วก็พยายามทำให้เขาไม่มีหนาม
ๆ ที่ต้นนี้สวยอ่ะแปลกแล้วสีความที่พอบั้งลึกแล้วมันมีเหมือนเหมือนมีเงาเนอะ
สวยอ่า ครับ ใช่ครับ
อืม ก็เลยสวยค่ะ
เป็นไม้ทรงทรงใหญ่ครับ
ค่ะ สวยๆ แล้วหน่อเขาจะเหมือนกันไหมคะ ตอนนี้เท่าที่ทำมาอยู่
หน่อเหมือนครับ
หน่อเหมือน เอ้ยฉันก็ไม่น่าถามเนอะ
หน่อเหมือน
หน่อก็ต้องเหมือนสิ
<laughs> หน่อเหมือนครับ
อ๋อ แล้วก็ผสมกัน แล้วจะผสมกับอะไรล่ะคะ เพื่อให้มันเอ่อสวยขึ้นไม่มีหนาม
ก็คือตัวเนี้ยมันเป็นไม้ที่ทางโค้ชรัฐเขาเหมือนบีดมาตอนแรกๆอะครับแล้วมันได้ลักษณะแบบนี้มามันก็จะมีอยู่ สองสามต้นที่มันหลุดมา ก็จะเอาคือมันยังมีหนามอยู่เราก็พยายามจะเอา มันกลับเข้าไปอีกทีหนึ่งเข้ากันเองอีกทีหนึ่งในชุดเดียวกัน
อ๋อ
เพื่อให้มันคิดว่ามันน่าจะออก ลักษณะไร้หนามออกมาได้
ค่ะ
ครับ ก็พยายามเลือกผสมก็คือตัวนี้จุดเด่นมันคือบั้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็พยายามจะเอาที่มันเป็นบั้งอะเข้าไป
อืม ก็เอาลักษณะที่เป็นต้นแบบเดียวกันนี่แหละผสมกัน
ใช่
อืม ค่ะ ก็ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะ ก็เหมือนว่าให้พอเหมือน inbreed หรือเปล่า ก็เลยก็เลยกลายเป็นยีนด้อยก็จะปรากฏขึ้นมา
ใช่ครับเขาเรียกอินบีด
เพราะนั้นหนามก็เลยจะหายไป
ใช่ครับ ก็คิดว่าอย่างนั้นครับ
ค่ะ อ่ะพี่ก็พูดอะไรที่เป็นหลักการได้บ้างนะ
ใช่เขาเรียกอินบีด
inbreed ค่ะ อันนี้โรงเรือนที่ข้างบนนี่เป็น อ๋อ นี่เป็นพลาสติก
พลาสติกหมดเลย
คลุมสแลนหมดเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าข้างล่างตรงนี้
เป็นมุ้งครับผ้าเป็น้
ใต ใต้ชั้นวางเนี่ยจะเป็นมุ้ง
มุ้งตะข่ายครับ
มุ้งตะข่ายนะคะ แล้วก็โต๊ะอันนี้เป็น
เป็นสมาร์ทบอร์ดครับ
สมาร์ทบอร์ดนะคะ วางบน
มีอิฐบล็อกครับ
มีอิฐบล็อกค่ะ
แล้วก็ มีแท่งเสาปูนครับเสารั้วเนี่ยแหละครับ
อืมค่ะ
เป็นอย่างง่าย
ทำเอง
สำหรับเป็น ทำเองครับเป็นไอเดียสำหรับคนที่ไม่อยากลงทุนเยอะไม่ต้องใช้เครื่องมือเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พี่สังเกตเป็นไอ้นี่ที่เป็นลอนๆเนี่ยค่ะ
กระเบื้องลอนครับกระเบื้องลอนกระเบื้องปูมุงหลังคาเรานี่แหละครับ
กระเบื้องลอน อืม
เลือกใช้ได้เลยลอนเล็กลอนใหญ่เลือกใช้ได้เลย
ค่ะแล้วพื้นล่ะคะ ที่เห็นมีปูดำๆกันวัชพืชนี่
อ่าอันนี้ ใช่ครับเป็นผ้าใบคลุมกันวัชพืชครับหาซื้อได้ทั่วไปเลยครับ
ค่ะ เพื่อให้มีความชื้น
ก็ส่วนหนึ่งคือให้มีความชื้นแล้วก็กันพวกหญ้าพวกอะไรขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทำความสะอาดอะไรก็ง่ายครับ
คือให้มีความร้อนที่พอดีสแลนห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนี่ยเดียวกันก็ต้องระบายอากาศ เพราะนั้นด้านล่างก็จะใช้ให้เป็นตะข่ายที่มีอากาศถ่ายเท
ครับ
ถูกต้องไหมคะค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็พื้นก็ให้มีความชื้น
ครับก็คือจากจากจากที่ทด
เพื่อให้ผิวผิวต้นไม้สวย
ใช่ใช่จากที่ทดลองมาครับ
อืม
พอสภาพอากาศภายในโรงเรือนมันมันมันไม่ใช่อับชื้นนะครับแต่แค่มันเหมือนมันมีความชื้น
อืม
มันช่วยให้ผิวของต้นไม้เราอ่ะมันมันดูเงามันดูสวยขึ้นได้
ค่ะ
ครับมันไม่กร้านเกินไป
แล้วโรงนั้นพื้นเป็นพื้นปูน
ใช่ก็คือปัญหาจากพอเริ่มทำจากโรงนี้ไปโรงนู้นปุ๊บเราอยากให้มันเรียบร้อยขึ้นอ่ะ
อืม
เราก็เลยเทพื้นปูนเลยกดว่าช่วงแรกก็มีปัญหาครับคือมันแห้งเกินไปครับไม้ต้นไม้ผิวกร้าน
ค่ะ
ครับก็เลยแก้ปัญหาโดยการเอาน้ำครับมาฉีดที่พื้น
อ๋อ เพราะมีบางคนที่เขาทำโรงเรือนไปแล้ว แล้วเป็นพื้นปูน
ครับ
คือเขาดูคลิปพี่ที่บอกว่าไม่ควรจะใช้พื้นปูน แต่เขาทำไปแล้ว
อ๋อจริงๆอ่ะจากประสบการณ์ผมนะครับ
อืม
พื้นปูนมันก็มันก็มันก็ดีครับแล้วบางสายพันธุ์มันก็ชอบชอบด้วยอย่างเช่นเอ่อพวกซูเปอร์คาบูโตะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นพื้นปูนอย่างเงี้ยครับ
อืม
น้ำแห้งเร็วอากาศไม่อับชื้นอย่างเงี้ยมันจะขาวฟูสวยมากเลยครับหรือว่าพวก Mammillaria อย่างเงี้ยครับขนจะแบบสวยไม่เป็นกระจุกอย่างเงี้ยเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าอากาศมันแห้งเร็วพอเรารดน้ำปุ๊บพื้นมันแห้งเร็ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ๋อโอเค
อย่างสายพันธุ์พวกนั้นน่าจะชอบแต่ถามว่าเลี้ยงได้ทุกสายพันธุ์ไหมเลี้ยงได้ทุกสายพันธุ์
ค่ะ
ครับ
เพียงแต่ว่าบางสายพันธุ์ก็สวยขึ้นหน่อย
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบแมมกับชอบอันนี้ก็ดีเลย
มันก็เป็น
โอเคค่ะ
มันก็เป็นทริคนิดนึงครับ
ค่ะ อันนี้อีกโรงหนึ่ง อันนี้ไซส์
อันนี้เป็นเอ่อสามจุดสี่คูณสิบสองครับ
สามจุดสี่คูณสิบสอง อันนี้จะเล็กกว่านี้เป็นต้น เป็นโรงเรือนสำหรับอะไรคะ
จริงๆคือมันเป็นโรงเรือนโรงแรกที่ผมทำด้วยตัวเองอะครับ
เชิญค่ะ อืม พี่นันเชิญค่ะ โรงเรือนอันนี้ น้องเอกทำด้วยตัวเอง
<laughs> ใช่คนเดียว
โอ้โห เหล็กมันโค้งได้ไงอะ
ก็มันมีคล้ายๆเป็นล้อ ล้อมอเตอร์ไซค์ครับ
ค่ะ
ขอบมอเตอร์ไซค์แล้วก็ค่อยๆดันโค้งโค้งโค้ง แต่ช่วงนั้นแบบ ฮึกเหิมมาก ฉันต้องทำให้ได้
ค่ะ
ครับก็เลยลองทำเองดู
อืม
จริงๆมันเป็นโรงเรือนที่เลี้ยงไม้ได้สวยระดับหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ จากอะไรคะ เพราะอะไรคะ
จาก เพราะว่าเอ่อสภาพโรงเรือนมันค่อนข้างอบอะครับ มีความชื้นในอากาศ คือมันเหมือนมันมัน เอ่อมีความชื้นที่ช่วย ช่วยให้ผิวไม้มันไม่ก้านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แดดตอนนั้นมันมีแค่โรงเดียว
ค่ะ
แดดมันก็ได้เต็มๆ เพราะฉะนั้นตอนนั้นนะผิวไม้แบบสวยมาก
อ๋อ ค่ะ
แต่พอเราต้องขยาย
อืม
มันก็เลยต้องยอมให้โรงเนี้ยเป็นไม้เล็กไป
ค่ะ
เพื่อที่จะเอาโรงใหญ่มาขึ้นข้างๆครับ
เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าไม้เล็กๆ อายุประมาณปีได้ไหม
จริงๆก็คือไม้ที่แยกออกมาจากพอร์ตอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ไม้ที่แยกมาจากพอต
เราจะเราจะมาเลี้ยงไว้ที่โรงนี้
อืม ค่ะ แล้วก็มีไม้กราฟด้วยนะคะ
ใช่ใช่ครับก็
ทำไมต้องยังทำไม้กราฟอยู่อะคะ
หนึ่งคือ การกราฟมันเป็นการขยายพันธุ์ นะครับ
อืม ค่ะ
ที่ที่เร็ว น่าจะเร็วที่สุดแล้วล่ะ
เร็ว เร็วที่สุดเลย
ใช่ของของแคคตัสเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็คือบางตัวเราสามารถมันมีลักษณะ พิเศษที่เราสามารถทำหน่อมันออกมาได้เงี้ยครับเราอยากให้มันมีได้จำนวนเยอะๆก็เอามากราฟ
อืม ค่ะ
เก็บหน่อ
ค่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งคือบางตัวมัน เป็นไม้หายากอะครับไม้ที่เป็นไม้เพาะเมล็ดหรือไม้ที่อยู่ด้วยรากตัวเองมันหาซื้อไม่ได้ในตลาดเงี้ยครับ
อืม
หาเก็บที่ไหนไม่ได้ถ้าเรามีไม้กราฟหรือบางทีเราไป เข้าสวนแล้วเขาใจดีแบ่งมาให้ทำอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องเอามาเพื่อ
อืม
เพื่อให้มันชัวร์ว่ามันจะอยู่กับเรา
ค่ะ
ครับก็ยืมรากตอใช้ไปก่อนยังไม่ต้องเป็นรากตัวเอง
อ๋อ
ยืมรากตอใช้ไปก่อนแล้วก็เออได้ดอกมาผสมได้หน่อมาขยายต่อ
ค่ะ
ครับ
โอเค ก็ได้ชม สวนแคคตัสเนอะ ของน้องเอกซึ่งมีความหลากหลายมากเลยนะเนี่ย มีความหลากหลายเนอะ มีหลายต้นเลยเนอะ
ครับ
ก็คือใครชอบแบบไหนก็ติดตามได้นะคะ สนใจคุยกับน้องเอกได้เลย
ได้
แล้วก็คลิปหน้าเนาะเอก
ครับ
ช่วยบอกให้ความรู้พี่หน่อยเกี่ยวกับเรื่องของโรคแคคตัส
ครับ
วันนี้ก็เตรียมมาหลายต้นเหมือนกันค่ะโดยที่เราจะไม่อายที่ต้นไม้เราไม่สบายแล้วเราก็เอามาอวดนะคะ
ครับ
เพื่อให้ได้ เพื่อให้ทุกคนได้ความรู้นะคะ ระหว่างนี้ใครชมก็อย่าลืมทำไมคะ กดไลค์ กดติดตามเพจนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้นะคะ ขอให้เลี้ยงแคคตัสอย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของโรคแคคตัสค่ะ